เรียบร้อย
คือ quest แดงปะล่ะนี่ มาวนใหม่วนใหม่เจเจ อันนี้ quest แดง
อ๋อ
เฮียดูดิ ว้า
หายาก
เฮียมันดูเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหยาวๆเลยกูบอกเลยทรงละ
ไม่จ้า
โอ้โหเลยหินเนี่ย
7 quest ไอ้เฮีย1 2 3 4 5 6 7
โอเจยิ้ม เขาคิดขนาดนั้นเลย เดี๋ยวกูเว้ย กินเป็นปอมเดี๋ยว
เทไป ตีน
เดี๋ยวของด้วยก็ดี
โอ้กูตกเป็นแผนที่เลยเหรอสวย
แค่นั้นเลยวะนะ
ใช่ใช่
อยู่ตรงหินก้อนใหญ่ๆเจอแล้วไหนเจอแล้วอันนึงเจอ ไหนมันมีแรงโดมมัน
โอ้ย โอ้โหขากูไม่เสือกมีกล่องนี้
ที่บินสามเลย
พอแล้วเลย
คุณรออยู่
ไปทางแถว
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วลุงสดอยู่กับกูเลย
ๆโอ้ยใกล้ๆกูขุดเลยนี่หว่า
มันต้องนับจากกระโหลกแดงเว้ยเมื่อนี้เรา
จะพูดที่อะไร
เจอ
สักทีเฮีย
โอ้ย
ทุกคนคนบัตรเดียว โอเคก่อนด้านหน้าเลยก่อนด้านหน้าเลย
เพลงแปลก
เพลงคุ้นๆเพลงแปลกๆแล้วก็เพลงคุ้นๆ
ๆยังมีคนกูขอ
อะไรอ่ะเฮ้ย
กูว่าละ
ดูเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กูว่าละ
ฉลามด้านหลัง
ไม่ฟ้า
อุ้ยอยู่ใกล้มากเลยขอจับหน่อยลูก
เฮ้ยเหี้ย
โอเคมันน่าจะปล่อยแล้วละปล่อยแล้วละมันปล่อยแล้วละรอสมอลงนะ
ไม่เป็นไรนะ
ทำไมเราเข้าเกาะเหรอ แล้วมันหมุนแบบนี้เหรอวะ
โอ้สวย
เอาเจอแล้วเหรอ จะตายแล้วไหวเฮีย เออเจอแล้วเจอแล้วเจอ เจอสมบัติแล้ว
สวย
เนี่ย
อ่ะได้เวลาออกจากที่นี่แล้วเจเจ
เนี่ย มียา
อะไร
ออกขวาหน่อยโต้ขวาหน่อยขวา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 
เนี่ย
เจอแล้วเนี่ยเจอแล้ว
เนาะ โอ้โห
เนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ย จอดก่อนก็ได้ มันกูลงไปเลยไง โอ้โหไอ้นี่
เสียดายเจ้าตัว
เนี่ยตอนสู้ไม่มีตอน
เฮ้ยขวาหน่อยกว่านี้หน่อยได้ไหมเฮ้ยเห็นเรือคนไกลๆเรือคนเรือผีมั้ง
เรือ
อยู่เนี่ยอย่างปลายมันอยู่เนี่ยแหละตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ไอ้ซีตก
เจอแล้ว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 
ไปเลยป่ะเหมือนกันโหลดผีเปล่า
ออกซ้ายได้ไหมออกซ้ายได้ไหม
เตรียมสมอแล้ว มาออกอยู่
เป็นสองทาง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้กูเมากูถือแล้วกูเมาไอ้เจ๊ไม่ไหวแล้วโลกมัน โอ้ยกูเมาอ่ะเจ๊ เจอแล้วถึงกองเจอแล้วไปเลยออกเรือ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 
ออกไหนหันซ้ายใช่ไหม หันไหนหันไหน
เกาะซ้ายปะเกาะซ้ายเนี่ยใช่ใช่ลงเลย
หัน ซ้ายใช่ไหมหันซ้าย
ผม
1 2 3
นี่ไงฐานะแบบ
4 5
ขึ้นกับตัวเอง
นี่ไง
ไอ้ มองไม่ทางไอ้แค่นี้มันบัง
เฮ้ยเสียงเพลงแปลกๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาอีกแล
นี่ไม่แปลก้
วไอ้ ไม่ใช่หรอกไอ้หลอนอะไร
เอาเสียงเขาระเบิดเหรอ ให้มันแบบเสียงดังฮืมขึ้นมาก่อนไอ้เหี้ยเพลงเปิดอ่ะ กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
โอ้โห พ่อมึงไงไอ้สัตว์
ว่าแล้วไอ้เหี้ยแบบนี้
อะไรอะไร
เลย
ชนแม่งเลยไงไอ้สัตว์ก็มาดิเฮีย
บวกกระสุน
เดี๋ยวกูหาลูกเปิดก่อนไอ้ยเรือรั่วเรือรั่ว
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จะบวกกับมันไหมเจ้าสมบัติเราเยอะมากเลย
เฮ้ยมันโดนระเบิดมันโดนระเบิดพิเศษกูเต้นยับเลยดู สเต็ปดูสเต็ปไอ้เหี้ย
กูไปต้องไปดูด้วย ไอ้เหี้ยมันเป็นน้ำร้อนอ่ะจีทำไมวะ
กำลังยิงสวน
ยิงสวยยิงได้สวยโอ้โอ้อันพิเศษอีกแล้วกูเต้นไงแล้วก็สเต็ปเท้าไป
โดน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 
ไอ้เหี้ยสเต็ปเท้าไป
เดี๋ยวกูไปหามันเดี๋ยวกูไปหามัน
ไปเลยนะไปเลย เฮ้ยมันชิดเรามันชิดเรา มันไม่มีสมอเลยมันไม่มีสมอขอย้ำเลยมันไม่มีสมอหนุ่มๆสวยเจ๊โอ้โหโอเค
ไอ้กัปตันไปกัปตันไป เปิดไหม
เอ้ยฝากด้านล่างด้วยฮัลโหลกูฝากด้านล่างด้วยได้ไหมเวลายิง
มา
เฮ้ยมันจะเอานะนี่เอากับมันให้มันรู้
เอาดิเอาก็เอาดิ
เปลี่ยนปืนก่อน
เยอะ
เฮ้ยแดนกูแดนนี่ไงสเต็ปไฟเฮียสเต็ปฟ้าไฟ
เต้นอีกแล้ว
โหลดเพิ่ม
หนุ่มๆ โอ้โห
โหลดเพิ่ม
กูกลัวสมบัติกูหายมากเลยตอนเนี้
จะชน
ปาระเบิดไปกูปาระเบิดไป
ย สวยกูปาด้วยกูปาด้วย
โหลดเพิ่มมาไอ้โหลดเพิ่มมา
กูปาด้วยเอ้า
ไปเรือมาแล้วไอ้เหี้ย
กูปาโดนเรือตัวเองขอโทษ
นี่ไง
เรือล่มเรือล่มแล้วเรือล่มแล้วทุกคน
เรือใครเรือใคร
เรือใคร
เรือเราเรือเรา
เอาไอ้เหี้ย
อ๋อเป็นไปได้ไง
ชั้นสองไงชั้นสอง
ซ่อมเรืออยู่กูซ่อมเรืออยู่
วิดน้ำวิดน้
วิทย์อยู่เจวิทย์อยู่ มาช่วยมาช่วยหน่อยเจวิทย์สู้ๆเจพวกเราต้องสู้แล้ว
เอากดผิด
โอ้โหล่มแล้วไม่ทัน
ำโอ้ยตายแล้ว
มันไม่ทันหรอสมบัติตั้งเยอะไอ้เหี้ย
ใช่ กูบอกเลยไม่ใช่ความผิดใครไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยเรือหัวควยเนี่ยอยู่ดีก็โผล่มาไอ้สัตว์
เรียบร้อย
โอ้ตาย
โอ้โคตรเสียดาย
กูเสียดายเหมือนกัน
มาร์คแผนที่ไว้นะมาเอาสมบัติคืน
กูกินอาหารไง กินอาหารไว้ก่อน
จำแมปไว้นะจำแมปไว้
เดี๋ยวกูติดไปกับเรือกู
มันกลับมาได้ไหม
ไม่ได้อยากติดไปกับเรือกูจะขึ้น
อะไรก
กูติดเรือ
ูจะโดนมันฆ่าตายกูโดนมันฆ่าตายแล้ว
หัวควย
กูไม่ได้ว่ะ
โอ้โหมึงดูสมบัติมึงดูมันลอยขึ้น
โอ้เหี้ย
กูตายกูตาย
เร็วๆเลยเร็วๆเลย
จำแมปได้ไหมจำแมปได้ไหม
รีบตายเลยนะรีบตายไปเอาเรือเลยเร็วๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กูอยู่
เออกูรีบตายแล้วรอบเอิ่ม
ให้เดี๋ยวกูอยู่ให้เดี๋ยวกูอยู่ให้
ไปโต้ลง
ไอ้เหี้ยเรือเล็กก็แตกแม่งคือความเหี้ยคือเรือเล็กก็แตกนี่แหละไอ้สัตว์
เว้ย
ไหนกันอยู่ไหนกัน
เจมึงอยู่ไหนเจ
อยู่บนเรือทุกคนเลย
สมองขึ้น
เร็วๆมึงเกิดเอาโพสไหมมึงเกิดเอาโพสไหม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
หรือมึงเกิดก่อนไหน
ใช่
เอาโพสใช่ไหม
ก่อนไหนไม่รู้ว่าตรง
อยู่ตรงไปเลย
มึง
ก่อนหรือเปล่า
ตรงไปตรงไป
W นะทาง W
อ่า
นี่ไงเนี่ยมันติ๊กอยู่เนี่ยมันติ๊กอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออไปไป
ใช่
ไปเลยมา
ไปไปไป
กูพยายามจับของแล้วปล่อยจับของแล้วปล่อยเพื่อให้ของไม่หายจับของแล้วปล่อยจับของแล้วปล่อย
เนี่ยสองทางสองทางเพื่อนไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูต้องหลบ
เฮ้ยฉลามไม่โผล่ฉลามไม่มาโชคดีมากตัวเนี้ยฉลามไม่มา
เอาว่าชนอะไรเนี่ย
นี่ไง
ไปเดี๋ยว
น้ำตื้นไอ้เหี้ย
เร็วๆหนุ่มๆเร็วๆ
กูเผาลมยัดเลย มันต้านลม
น้ำ น้ำมันก็ขึ้นครึ่งลำเลยนะเรือ
ใช่ชั้นสองมันไม่ได้ป่าไงมันยิงแต่ชั้นสองไว้ผีอะปกติมันยิงแต่ชั้นสอง พอมันขึ้นชั้นสองคือจบเลย น้ำอะ
ทางอีใช่ไหมทางอีใช่ไหม
จริงกูไม่ได้ดู
วิ่งลงไปดิ
ใช่
อันนั้นแสดงว่านั่นเป็นเรือคนนะดิตรงที่เราจะไป
มันมีเรือมันมีเรือแดง
มันเป็นด่านมันเป็นด่านไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
โอ้
มันไม่บอกอะรัน
มึงจะมาด่านเหรอมึงจะมาด่านกันใช่ไหม
ใช่
กูอยู่ข้างๆด่านตอนเนี้ย
ด่านตรงด่านมันมีคน
ใช่นั่นแหละกูเห็นไอ้เรือแดงอยู่กูโดนฉลามง่ำแล้วหนึ่งที
กินข้าวกินข้าว
โอ้แล้วต้านลมไอ้เหี้ย
กูยิงสู้ ตายละมันตายละมันตายละ
แล้วต้องไปทางไหนเนี่ย
เออ
แล้วไปทางไหนเนี่ย ลงไปทางไหน อะไรนะ
มึงเห็นด่านไหมคำว่าด่านอะไอ้เกาะที่ชื่อว่าด่านอะ
เห็น
มึงขี่มาทางให้ถึงเกาะที่คำว่าด่านกูจะเห็นเรือมึง
เห็น กูบอกแล้วโต้ไปทางนั้นเลยอ่ะ
ไหน
ไปทาง N E อ่ะมันมีหลายด่านนะดิแต่ว่าด่านที่
ด่านที่มีไอ้กดธงแดงด่านที่มีไอ้ธงแดง
ด่าน เออนั่นแหละนั่นแหละไปทาง NE โต้ไปทาง NE
เอดีใช่ไหม
มึงอยู่ไกลไหมกูถามแค่นี้อยู่ไกลไหม
โอเค ไกลนะไกลไกล
ไกล
โอ้โห
มาก
E Q R S T
ฉลามสปอนยังวะเนี่ย
ไอ้ตาลมอีกไหนเอ้ย
ของล่วงแล้วของล่วงแล้วพยายามเก็บอยู่พยายามเก็บให้อยู่ไม่ต้องยอมแพ้ก็ได้กูเก็บมาให้
อะไรนะโต้
ไอ้เหี้ย
ตัวไหนร่วงกูเก็บให้ไอ้เหี้ย มา ไม่ยอมแพ้ไอ้สัตว์
โอ้ตันลมจัดเลยมากูเป็นคนพลเรือ
ด้านลมไอ้เหี้ย
อารมณ์ยินดี
เต็ม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวแบบซีเราไม่มีคนลงมาดูสักคน คนมาไกลกูโดดไปเข้าเรือมันแม่งเลย เนี่ยต่อไปก็ลงไปสักหน่อยค่อยไปทาง E ตรงไหนของเกาะวะ แล้วลงอยู่ตรงไหนของเกาะ
นั่นเห็นดักหรือเห็นหัวเรือตอนเนี้ย
เห็นเรือแดงใช่ไหม
ใช่เห็นดักหรือเห็นหัวมัน
อืม
โอ้โหดูไม่ออกเลยวะคลื่นมันสูงเกินเดี๋ยววัวของกันแป๊บนึงของกูร่วงไอสัตว์ร่วงชิบหายเลยตอนเนี้ย
สู้เรา เราต้องสู้ สุด
เฮียสู้ก็สู้ไปเฮีย
สู้เกินไอ้เหี้ยสู้ชีวิตชิบหาย
ถ้ามาถนัดได้อยู่ถึงจะได้ไม่เฮ้ยกูจะชื่อแล้วเห็นชื่อกูไหมเห็นชื่อกูไหมโต้โต้เห็นชื่อกูไหมไหนเห็นชื่อกูไหมมองดูเร็วๆ
เห็นแล้ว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 
เออมาตรงนี้แหละตรงนี้แหละมา
เหี้ยเจอแล้ว
ไอ้เหี้ย
ของยังเหลือเยอะไหมหมดแล้ว
ของร่วงไปสองของร่วงไปสองอันที่สามกำลังจะร่วง ไม่เห็นร่วงหรอกอย่าร่วง เฮ้ยกูมาแล้ว
ตรงเลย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 
กำลังไป ลมอยู่แต่เรือไม่ไปไอ้เหี้ย
แต่มันต้านลม
โอ้โหแล้วทางมันโคตรต้านเลยลมมันมาจากทางนั้นนั้นตดแรงไป
ไม่เป็นไรอย่างน้อยกูเห็นชื่อกูก็สบายใจละถึงจะได้ไม่หมดแต่ก็ได้อยู่อะ ตอนนี้กูมีแค่ดาบและกระสุนกูหมดละที่จะสู้กับฉลามอะฉลามมาตัวที่สอง
เป็นเส้นเลย
เร็วๆๆๆมา
โอ้โหเส้นมันแทงแบบ แทงจัดเลย
เฮ้ยมีเกาะข้างหน้ารัน
ใช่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 เกาะสูงสูงใช่ไหมใช่ใช่อยู่หลังเกาะอยู่หลังเกาะใช่ใช่อยู่หลังเกาะเฮ้ยเจอแล้วเจอเรือแล้วเจอเรือแล้ว
ไม่ใช่เกาะ อยู่หลังเกาะอีก เออ เจ็บใจชิบหาย
เจอแล้ว
มันจะเหลือ
อะไรเนี่ย
เออกูความพยายามกูไม่สูญเปล่า
เฮ้ย
แต่เรือแดงยังไม่มาเรือแดงยังไม่มา
เอาแล้ว
เร็ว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 
เอา ไงกูจะรูดเรือเอาเอ้ยกูขับไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีเงือกมารับมือไหมนะ
มีมันเป็นเพื่อนกูอยู่เนี่ยกูถึงไม่กลัวเฮียอะไรไง
ไอ้กูไม่มี
มันอยู่เอ้ยฉลามมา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 
ไว้มันพ้นของช่วย
เนี่ยมีเหี้ยอะไรมาตอนนี้ขอร้อง
บอกแล้วเสียงเพลงแปลกๆมันบอกกูหลอนไอ้เหี้ย
กูก็ว่าอย่าง แรกกูก็ว่าตอนแรกกูแบบเฮ้ยเสียงอะไรวะแล้วแบบพอเพื่อนว่าเอ้ยกูแบบไปไกลๆแล้วเสียงออกไปไอ้เหี้ยสักพักไอ้เหี้ยพุ่งมา
ใช่ไหม แบบอ๋อมันสู้กับใครไม่รู้เป็นรูปสู้อยู่
สู้กับฉลามไง
ไอ้ฉลาม
เฮ้ยเจอแล้วรันเจอแล้ว
มีสิ่งเดียวที่กูสู้ มาเร็วรีบมาเลยของเต็มเลยเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
เออมึงรีบมาเลยเขาไม่เห็นนะงั้นนะ
เห็น เห็นแต่เห็นแต่
เร็วสุดแล้วมันตัดเสียงอะไรอีกแล้ว
ไอ้พวก เห็นแต่ตด เห็นแต่ตดหนังเงือกค่ะ
ไอ้
ตัวดังเงือกเออตัวดังเงือกแหละตามมาเลยตัวดังเงือก
เสียงอะไร เสียงตดไหม
กูไม่รู้ อย่าเด้อ
จะบอกนะว่าไอ้พวกยิงอ่ะไอ้พวกนางเงือกยิงมาจริงมาจริงไอ้พวกนางเงือกยิงมาจริงไอ้พวกต่อต้าน
ใช่ไหม
คนดำน้ำใช่
บอกแล้วได้ยินเสียงแปลกๆเนี่ยเสียงเพลงมา
ช่วยด้วยเอากูก่อนกูไม่อยากตายกูไม่อยากตายเอากูก่อน
ต้องออกซ้ายหน่อยต้องออกซ้ายหน่อยต้องออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อย
อยู่ออกอยู่ออกอยู่ออกอยู่
โอ้ขอบคุณเอาเลยเลยเอาลงเลยเอาลงเลย
เออ เอาลงไปหมอลงไปหมอลง
สวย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 ยิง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 
หัวไอ้ซ้ายไม่ใช่ขวาไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาหน่อยเร็วเร็วเร็วมาขนเร็วเร็วมาขนเนี่ยเอาไป
ไปเดี๋ยวกูลงไป
เร็วขนเลยเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหมันพ่นตดใส่กู
มันอยู่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้อย่าลงไปอย่าลงไปลงไปเสียเปล่า
จะตายอัดแม่ง อัดแม่ง อัดแม่งเลยเฮ้ยมันลงของลงไปแล้ว
เร็วเร็วนะ เร็วเร็วตู้เอาขึ้นมาตู้หยิบแค่หยิบแล้วปล่อยตู้แค่หยิบแล้วปล่อยพอ
ปล่อยอยู่หยิบปล่อยอยู่หยิบปล่อยอยู่
แย่งไง
เปิดมาดิสัตว์เออ
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
กดไปไหนอะ
เร็วดีจี
เนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์
ไปกิน คน
เฮ้ยของกู
กูไปขายเดี๋ยวไปขายก่อนนะ
ไม่นะ เอา
เออ
เร็วๆหน่อย
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเอาโพสด้านหน้าเนี่ย
กูอีกแล้ว
โอ้โหดีนะมันไม่มาตอนแบบก่อนหน้านี้อะดีนะมันมาตอนสุดท้ายอะ
อุ้ย ไอ้เอ้ยมันถุยน้ำลายใส่กู
เร็วๆเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
ลานเราเป็นแม่นลาน
มัน
เร็วๆละ
มึงดูคลื่นดีคลื่นมันกวนตีนกู
จะโดนแล้ว เรียกของเด็กปล่อย
อยากเปลี่ยนปืนว่ะไอ้เหี้ยกูใส่ผีแม่งไรไอ้เหี้ย
กู ตายกูตาย ตายกูตายกูตาย
มึงขึ้นน้ำมาดิ
มึงดูดิคลื่นกวนตีนกู
กินข้าว มึงแดกข้าวดิไม่มีหรอเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี ดูกล้องอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่ ยิงกูไปก่อนแล้วให้คนอื่นมาแทนเร็วๆ
เอาปืนนะ
เออไปดิไปดิไปดิ
ไม่เอาไปเร็ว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 สลับกัน
เฮ้ยของโจของ
เอา แล้วกับข้าวไปไหนมึงก็หยิบหยิบแล้วปล่อยหยิบแล้วปล่อย
หยิบแล้วปล่อยไหนเร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยมันจมลึกไปเนี่ย
เอากูไปไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมาพ่นอะไรใส่กูนี้
มันตดใส่มึงไหน
โอ้โหคลื่นกวนตีน
เออ
ไหนกูมาไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่น่ากลัวไป
กูมองไม่เห็นแล้วเจกูมองไม่เห็นแล้วเฮ้ยเจอแล้วเขียว
ตรงนี้เยอะมากเลย
นี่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 
ได้แล้วนะโอ้โหโดนยิง
ไอ้เหี้ยนี่
ต ออกไปดิออกไป
เอ้ยมัน ลองแค่5ที
กูรักกู เป็นเหี้ยอะไร พูดมาก ยิงไหม
เว้ ยขึ้นหัวคุยเดี๋ยวได้ละได้ละจีละ
แล้วหมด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 แล้ว
ยังเหลือฝั่งนี้ยังเหลือฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนั้นมองไม่เห็นฝั่งนั้นมองไม่เห็น
เหี้ยอะไรอีก
เนี่ยโดสองกล่องสองกล่องอยู่นี่
มันไกลไปฝั่งนั้นอ่ะมึงต้องเอาสองคนเดี๋ยวกู
เดี๋ยว ไหนอยู่ไหนเออ
เพชรเพชรตีเพชรแดงๆ
เอาไปเอาไปเอาไป
เหี้ยกูเห็นได้ลำเหลือมเหี้ยกับข้าวนี่หว่าเนื้อปลาฉลามใครไม่รู้ข้าวมัน
กู
โอ้ย เอาดิเอาดิ
เฮ้ยหมดแล้ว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 
เอาหมดแล้วก็ไปดิหมดแล้วก็เลี้ยวซ้ายดิ
เฮ้ยยังเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งโอ้โห ทางนี้ว่า
ไอ้
<laughs>
เหี้ยไม่โคตร
เรือสลัดรอดไอ้เหี้ย
สู้ชีวิตชิบหายสัตว์
เออเรือจมพวกผีไปเลยเหรอ
เหี้ยกับ
ใช่ไปเลยแบบเอ้ยมึงตายมึงตายแล้วกูสบายใจแล้ว
ฉันของทีมฉันของทีม
ผีแม่
ไอ้เหี้ยย้อน กูย้อนกับจูไล
งเหี้ยจัดไอ้สัตว์
กูย้อนกับจูไล ขาย
ไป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 
ก่อนที่ไม่ได้ขาย
ก่อนที่จะ พวกที่มันเล่นดนตรีกันอยู่มั้งแบบมาฉลองแบบโอ้ยวันนี้เราร่ำรวยจริงๆอะดูพวกนั้นสิมันลำบากชิบหายเลยอะ
เหี้ย เรือเราโคตรดูด